ธุรกิจใหม่มักทำพลาดข้อที่ สาม ก็คือการปรึกษาผิดคนครับ มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องนึงนะครับ มีคาวบอยอยู่คนหนึ่งเขาต้องการที่จะขี่ม้าไปยังที่ที่เขาไม่เคยไปมาก่อน มาถึงครึ่งทางแล้วเนี่ยเขาก็เจอกับแม่น้ำเขาไม่มั่นใจว่าเขาจะสามารถที่จะเอาม้าข้ามแม่น้ำไปได้หรือเปล่า เขาไม่รู้ว่าแม่น้ำเนี่ยลึกไหม เขาก็เลยคิดว่าเขาจะต้องการสอบถามคนที่อยู่แถวนั้น เพื่อจะได้ข้อมูลที่ถูกต้อง เหลือบไปเห็นเด็กคนหนึ่งนะครับนั่งเล่นดินเล่นทรายอยู่ข้างๆ เด็กน้อยอายุประมาณ สี่ห้า ขวบนะครับ ดูๆแล้วก็เป็นคนบริเวณนั้นก็เลยถามเด็กน้อยว่าหนูๆถ้าน้าต้องการจะข้ามแม่น้ำอันนี้ไปน้าสามารถที่จะขี่ม้าข้ามแม่น้ำนี้ไปได้ไหม เด็กน้อยเนี่ยก็ตอบกลับไปว่าได้สิครับผลปรากฏว่าตอนคาวบอยขี่ม้าไปถึงกลางแม่น้ำน้ำก็เริ่มลึกเรื่อยๆลึกขึ้นเรื่อยๆแต่คาวบอยก็ยังคงเชื่อคำพูดของเด็กคนนั้นนะครับผลปรากฏว่าม้าเนี่ยสุดท้ายนะครับจมน้ำแล้วก็โดนน้ำพัดหายไปเลยนะครับคาวบอยโมโหมากนะครับขึ้นมาก็ต่อว่าเด็กบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องโกหกเนี่ยเด็กน้อยก็ทำหน้างงๆแล้วก็บอกว่าคุณน้าครับแต่ผมเห็นเป็ดเนี่ยมันขาสั้นกว่าม้ามันยังข้ามไปข้ามมาได้ทุกวันเลยนะครับ